สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้เครื่องยนต์ดีเซลมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ 2.0ltz ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลาย 2 สีนะคะ สีน้ำตาลบวกกับสีดำนะคะ push start ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ ดาวน์30,000 บาทขึ้นไปนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆน่าใช้นะ เครื่องยนต์ดีเซลนะ ประหยัดน้ำมันนะ แนะนำรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ท็อปสุดของรุ่นค่ะ เบาะลายสองสีนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ดาวน์30,000 บาทเท่านั้นค่ะ แอร์แบ็กก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ กว้างนั่งสบายท็อปสุด full option เลยค่ะ Chevrolet Cruze 2.0ltz เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 นะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ